โอ้ยเหยียบสายยางเจ้าของ พี่น้อง มาเล่นสงกรานต์นำกัน <laughs> ข่อยร้อนเนาะเออข่อยร้อนก็อดบ่ได้ข่อยก็มาเล่นสงกรานต์เปิดน้ำหดไม้ไผ่อือ พอได้แกงอืมนั่น มีอยู่เด้ <laughs> แหนงมันว่าซั่นเถาะเออ คันมันถูกน้ำมันก็สิเกิดหน่อคือกันล่ะอือ หน่องามบ่อืม <laughs> เอาเจ้าเป็นบ้าติบ่ได้เป็นบ้าข่อยร้อนแรงเออพู้นข่อยมาหดน้ำไม้ไผ่ ข่อยสิอยู่หลายมื้ออยู่นะ ข่อยก็เลยมาหด อันนี้แม่นกอไผ่หวานนี่ กอไผ่หวาน หวานหวานแบบกินดิบได้เลยนี่หวานแบบกินดิบได้เลยอืม เด็ดออกมาสับออกมากินดิบได้เลย เมื่อคืนนี่ เออข่อยนอนแต่วันเนาะข่อยร้อนเนาะ ข่อยกินยาพารานอนอืม เบิ่งให้จบคลิปเด้อ <laughs> ไผสิมาเบิ่งเจ้าเล่นน้ำว่าติ <laughs> เบิ่งโลดเนี่ย <laughs> เมื่อคืนนี่ข่อยตื่นอั่น อั่น ห้าทุ่มอืม ห้าทุ่มมันก็แม่นยี่สิบสามนาฬิกาเนาะ ยี่สิบสามนาฬิกา ห้าสิบสี่นาทีว่าซั้นเออว่าสิตื่นมาหยังแต่ดึกคักแท้อื้อ ข่อยละนายนายพี่น้องก็ตื่นแล้วมันบ่หลับบ่แม่นหยังดอกก็สินาย เออ ตื่นแล้วมันบ่หลับอืม นายเจ้าของตื่นแต่เช้า บัดพอไปเอาแว่นตามาเบิ่งเพิ่นว่า ห้าห้าสิบห้านาทีว่าซั้น ห้าสิบห้านาที ห้าสิบสี่นาทีแล้วก็เลยไปห้าสิบห้านาที แบตเตอรี่นั่นแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ว่าซั้นว่า อืม ลองเบิ่งพี่น้อง ห่าเที่ยได้ซื้ออั่น อั่นของเล่นสงกรานต์ ห่าเที่ยได้เล่นสงกรานต์ <laughs> ห่าเที่ยได้เล่นสงกรานต์มามาอาบน้ำนำกัน เออ อาบน้ำนำกันคักบ่บัดทีนี้ <laughs> อาบน้ำเล่นน้ำผู้เดียว ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออืม